สวัสดีครับ ผมออโต้ผมสิมาไห้หญ้าควาย ดูนุ่นนะครับ
ควายน้อยควายน้อย ควายน้อยสองตัว ควายแม่ อืม มาเบิ่งควายแม่ นี่ อันนี้ควายเด้อครับเด้อ ควายเด้อบ่แม่นช้าง นี่บักหมาน้อยบักหมาน้อย เบิ่งครับบรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ
โอ้
เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งหนูขี่ควายบัดนี้ เบิ่งเด้อบัดนี้หนูขี่ควายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งหนูขี่ควายเด้อนี่เด้อ แม่นบ่นี่
ฮะ หยัง
ฮะ
หยัง
เอาลาเว้าดู
ว่าหยังล่ะ
แหน่ อันนี้ควายตู้ควายตู้ควายบักตู้เด้อ ควายบักตู้
นั่นว่าไทยเล่นซื่อๆเดี๋ยวนี้
ไว้ถ่ายเล่นเด้นี่ อ๋อ
นี่จะต้องไป
เอา
นี่จะต้องไป โอ้ถ่ายวิดีโอคักคัก ถ่ายวิดีโอคักคักนี่
ลิงพี่น้องลิง เนี่ยมื้อนี้มาพามาเบิ่งหีควายพี่น้อง หีควาย เบิ่งแน่นี่เด้ ดำปื้อๆอยู่ เออ สิแม่นโพด หีควายเด้อ หยังนั่น ละมา มานี่มาเว้าก่อนนี่ เอา มามาเว้าก่อนนี่เว้ย
ว้าวว้าวว้าว
เนี่ย ถ้าบ่ นี่หญ้าเบิด หญ้าเบิดแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย จะข้าวก็เด้อ
มันมีห้าหยุด หยุด
เอา เปลี่ยนมือกล้องกันวันนี้เอา ครับไอ้ยากล้วยแล้วนะครับผม มานี่มาขึ้นเครื่องบัดนี้ มาสตาร์ท
ว่าเปิดหอดคันเร่งโอ้ กันว่า
สตาร์ทเครื่องบินเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แง่ไหนล่ะ กุญแจเนาะ แจกุญแจ โอ้พี่น้อง เออ เอาอ่ะ นี่ครับโอ้
ตาเอาหญ้าให้งัวให้ควายแล้วครับสิ ว่านเขาให้ไก่ด้วยครับ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปานเขาฮะนี่ เอา มาแล้วพุ่นน่ะแตกบึนๆอยู่พุ่นน่ะ เบิ่งเอา จักหยังแม่นหยังบาด พี่น้องเอ้ย อ๋อเขาเต็ม บ่กินจักโตบัดนี้ กลัวอีหลี
คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรเหมาะสม ผมขอกราบอภัยอยู่ตรงนี้นะครับ อะไรที่พูดไม่เพราะก็ ลบๆออกไปนะครับ คลิปนี้แต่มีแต่คลิปดีๆนะครับ Let's go boy.